สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิธีการสมัคร Nicehash นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับว่าเราจะสร้างรายได้ได้ยังไงหาเงินได้ยังไงนะครับ ช่องทางไหนนะครับ ไปดูคลิปแรกก่อนนะครับ คลิปแรกจะอธิบายไว้ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็หาเงินยังไงนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เราจะสอนสมัคร Nicehash นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ หรือกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ ผมจะได้รู้ว่ามีใครกำลังดูอยู่บ้างนะครับ แล้วก็มีประโยชน์กับคนอื่นไหมนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็จะได้ทำต่อนะครับ ถ้าไม่มีประโยชน์ก็จะได้หยุดโครงการนี้ไป โอเคครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ nicehash.com นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าวิธีการสมัครทำยังไงนะครับ ต่อมานะครับ กดที่ start mining นะครับเขาก็จะมีให้ create new Nicehash account เราก็สมัครเลยนะครับ กดสมัครนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ยุทธใส่อีเมล ใส่ password นะครับ เลือกประเทศไทยนะครับ กด I confirm นะครับ อันนี้ฟังข่าวสารนะครับเวลามีข่าวสารอะไรอัปเดต กด create account นะครับ เขาจะส่งอีเมลมาที่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ใส่รหัสนะครับว่าเราเป็นเจ้าของอีเมลจริงๆไหมนะครับ เราก็ไปเปิดอีเมลของเราขึ้นมานะครับ กรอกรหัส 47 1545 897 381 141997 รหัสตรงนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ ของใครของมันอยู่ในอีเมลนะครับทีนี้พอมันก็กดเข้าใช้นะครับ แบบนี้นะครับ เขาจะถามว่าต้องการกระเป๋าคริปโตใช่ไหม ต้องการขุดใช่ไหมนะครับ ต้องการเทรดด้วยไหมนะครับ ต้องการซื้อแรงขุดด้วยไหมนะครับ ณ ที่นี้เรามาเพื่อรับจ้างขุด เราก็ไม่ต้องซื้อแรงขุดนะครับ เรากด start นะครับหน้าจอของเว็บไซต์ Nicehash ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะมีกระเป๋า Bitcoin นะครับ เป็น BTC ในเครือข่ายของ Nicehash เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ พอเราได้ กดเข้ามาที่หน้ากระเป๋า wallet ของเรานะครับ มันจะมีคำว่า withdraw นะครับ แล้วก็ deposit deposit คือการฝากเงินเข้าไปนะครับ ส่วน withdraw เนี่ย ก็คือการถอนเงินออกนะครับ เราจะใช้ปุ่ม withdraw เนี่ย ในการถอนเงินออกเวลาที่ สมมุติว่า เครื่องของเราแล้วกันนะครับ เครื่องของเราสามารถขุด เหรียญ Bitcoin ได้ 0.001 นะครับ เราก็จะสามารถกด withdraw เพื่อถอนเงินออกมาได้นะครับ แบบนี้นะครับ กระเป๋าเนี่ยมันก็จะสามารถเพิ่มนะครับ กดเพิ่ม new กระเป๋าออกมาได้นะครับ แต่ว่า จะต้องยืนยัน 2 factor ก่อน ทีนี้ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะไปสมัคร Bitkub นะครับ ผมอยากให้ สมัคร 2 factor ตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็กด Set up two factor นะครับ ถ้าใครทำไม่ทันย้อนถอยหลังไปดูนิดนึงนะครับ มันจะมี ขั้นตอนก่อนจะมาหน้านี้นิดนึง ลองย้อนไปดู กด sign up ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เลือกว่าเราเป็น App Store หรือ Play Store นะครับ เป็น App Store นะครับ เขาก็จะให้เราโหลด Google Authent ออกมานะครับ กดเปิดนะครับ เริ่มต้นใช้งานนะครับ ป้อนคีย์ตั้งค่าหรือสแกน QR code นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเขาจะมี นะครับ มีให้สแกน QR code ก็ได้หรือว่าตั้งค่าก็ได้นะครับ เรากดป้อนคีย์ตั้งค่าก็ได้นะครับ กดคัดลอกนะครับ เราก็ไปที่ โปรแกรมนะครับ กด ป้อนคีย์ตั้งค่านะครับ ชื่อบัญชีแล้วก็พิมพ์ว่า Nicehash นะครับ Nicehash นะครับ เราก็ใส่คีย์เข้าไปที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ กดเพิ่มนะครับ เขาจะมีคีย์ตัวนี้มาให้นะครับ คีย์ตัวนี้ ให้เราทำการ Copy นะครับ เพื่อไปใส่นะครับ ใน เว็บไซต์ของ Nicehash นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเขาจะมีส่งเข้าอีเมลของเรามานะครับว่า เป็นตัวเราจริงๆหรือเปล่าที่สมัครนะครับ เพราะว่าการถอนเงินเนี่ยมันถอนยากนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันปลอดภัยกว่าที่เราเก็บเงินไว้กับ ธนาคารหรือเก็บเงินไว้กับตัวนะครับ เพราะว่า ใครจะถอนเงินของเราเนี่ยมันจะต้องใช้โทรศัพท์ของเราด้วยนะครับ 6763 54 82 99 25 866832 เลขตัวนี้มันจะเป็นเลขของใครของมันนะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆไม่กี่วินาทีนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็มาก๊อปใหม่นะครับ วางใหม่ กด verify นะครับ ครับ กดโค้ดนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเรายืนยัน 2FA เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะสามารถเพิ่มกระเป๋า เราสามารถใส่กระเป๋าของ Bitkub Satang Pro หรืออะไรก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีการสมัคร Bitkub ผมจะขอ ยกตัวอย่างไปในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ ว่ามันสมัคร Bitkub ยังไงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใส่เลขกระเป๋านะครับ ให้ดูก่อนว่ามันใส่ยังไงนะครับ โอเคครับ ก็พอเราได้เลขกระเป๋าจาก Bitkub มาแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่ใน Nicehash นะครับ ว่าเวลาเราจะถอนเงินเนี่ย เราจะถอนไปที่กระเป๋านี้เท่านั้นนะครับ เราก็กดใส่กับเลขกระเป๋าของเราเข้าไปนะครับ 8 T L E จริงๆผมก๊อปได้นะแป๊บนึง ชึบ สักครู่นะครับ ก็ไปก๊อปมานะครับ ก็จะก๊อปเลขกระเป๋าตัวนี้มา คัดลอก โอเค ผมก็จะเอากับเลขกระเป๋าที่ผมคัดลอกมาเนี่ย มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าเอาเลขกระเป๋าผมไปใส่ในกระเป๋าเพื่อนๆนะครับ เพราะเวลาถอนเงินเนี่ยมันจะเข้ากระเป๋าผม แล้วมันจะถอนไม่ได้ เพราะว่าผมไม่คืนนะ <laughs> วิธีการก็คือใส่เลขกระเป๋าของเพื่อนๆนะครับ ซึ่งเลขกระเป๋าเนี่ย ผมจะสอนในคลิปถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการสมัครนะครับ เว็บไซต์ของ Bitkub แล้วก็เอาเลขกระเป๋านะครับ มาใส่ในนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ว่า Bitkub นะครับ Bitkub นะครับ ใส่ Bitkub กด I understand กด verify นะครับ เขาจะถามเลข F2A อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดมานะครับ แล้วก็มาวางนะครับ Copy มาหรือจำเลขมาก็ได้นะครับ ทีเนี้ยมันก็จะบอกเราว่าพร้อมโอนแล้ว ถ้าเกิดมีเงินให้โอนเนี่ยก็พร้อมโอนแล้วนะครับ โอนขั้นต่ำ 0.001 BTC นะครับ ทีนี้คลิปต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปสอนขุดนะครับว่า เราจะให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยไปทำงานร่วมกับ Nicehash ยังไงนะครับ เราจะได้เงินยังไงนะครับ กับอีกคลิปหนึ่งเนี่ยจะเป็นคลิปในการสมัครเว็บ Bitkub นะครับผม โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ